การที่คุณ ตัดสินใจที่จะฝึก หรืออยากพูดอังกฤษได้ อยากจะเรียนภาษาอังกฤษสักคอร์สหนึ่งหรืออะไรก็ตามอะค่ะ นั่นคือจุดสตาร์ทของตัวคุณ อันนั้นคือจุดเริ่มต้น คนเราเนี่ยเวลาที่อยู่ตรงจุดเริ่มต้นน่ะ มันจะมีความ ตั้งใจอยู่แล้วแหละในตอนแรก อันนี้ไม่เถียงเลยอันนี้เป็นเรื่องจริงที่ทุกคนมีความตั้งใจมีความมุ่งมั่นในตอนแรก แต่สิ่งที่ครูแบมจะมาบอกก็คือในความเป็นจริงอะค่ะ เราสตาร์ทตรงนี้ แต่จุด finish จุดสิ้นสุดมันไปอยู่ตรงนี้ ระหว่างทางอะ คุณจะเจออะไรเยอะแยะมากมาย คนที่เพิ่งเริ่มฝึกอะนะ คุณจะเจออะไรบ้างคุณจะเจอว่า 1 ฟังไม่รู้เรื่อง 2 ไม่รู้ศัพท์ 3 จำไม่ได้รู้แล้วก็จำไม่ได้อีก 4 พูดไม่ได้ พยายามจะพูดแล้วพูดไม่ได้ 5 แต่งประโยคไม่เป็น 6 ไวยากรณ์ก็ไม่ได้อีกคือเนี่ยคือสิ่งถ้าตัดสินใจว่าอยากเก่งภาษาอยากพูดได้อยากจะสื่อสารได้อยากจะอะไรก็ตามเนี่ยพวกนี้เป็นสิ่งที่ต้องเจอหมดแหละ ต้องเจอหมดแหละแต่ มันไม่ใช่ปัญหานะแต่มันเป็นเรื่องธรรมดาที่ต้องเจอ เหมือนคุณบอกว่าเนี่ยคุณอยู่ที่ตีนเขาแล้วคุณอยากจะขึ้นไปอยู่บนยอดเขา สิ่งที่คุณต้องเจอคืออะไรบ้างเวลาคุณเดินขึ้นไปเมื่อยขา เหนื่อย เป็นเรื่องปกติก็คือเป็นสิ่งที่ต้องเจอ แต่ถ้าคุณมองว่าเมื่อยขามันเป็นอุปสรรคว่ะ ทุกอย่างเป็นปัญหาไปหมดเลยเหงื่อไหลเนี่ยเป็นปัญหาไปหมดเลย สิ่งที่ทำให้คุณอะ สิ่งที่ทำให้ความมุ่งมั่นตอนแรกของคุณหายไปก็คือความคิดของคุณเองครูแบมบอกเลยนะว่า คนที่ตัดสินใจจะเก่งภาษาอังกฤษจะพูดภาษาอังกฤษได้จะฝึกภาษาจากคนพื้นน้อยอะไรก็ตามทุกคนมีความมุ่งมั่นหมดแหละในตอนแรก แต่สิ่งที่ทำให้คุณอะหายไประหว่างทางไปไม่ถึงคือ ทัศนคติของตัวเอง จริงๆหลักๆเลยนะคะไม่มีอะไรเลย ไม่ใช่ความยากของภาษา ไม่ใช่ความยากของภาษานะเพราะภาษาไม่ได้ยากขึ้น และภาษาก็ไม่ได้ง่ายลงภาษาเป็นมันก็อยู่ของมันอย่างนั้นแหละ คุณนึกออกไหมสิ่งที่คุณไปเปลี่ยนไม่ได้คือภาษาคุณไปเปลี่ยนไม่ได้คุณจะไปบอกว่าโอ๊ยทำไมมันยากจังเทนฉันไม่รู้เรื่องเลยเขาก็ใช้กันอย่างเงี้ยมาเป็นร้อยเป็นพันปีแล้วและในขณะที่ภาษามันก็เป็นของมันอย่างนี้อยู่แล้วอ่ะ มันมีคนมากมายที่ไปจนถึงจุดเนี้ย มันมีคนรอบข้างเรามันมีคนทั้งโลกมันมีคนเยอะแยะที่เขามาจากจุดเดียวกับเราแล้วเขาไปจนถึง ถามว่าเขาไปเปลี่ยนอะไรภาษาปะเขาไปทำยังไงให้ภาษามันง่ายขึ้นอะไรอย่างงี้ปะไม่ภาษาเราเปลี่ยนอะไรไม่ได้ เราเทนมันอยู่ยังไงมันก็อยู่อย่างนั้นศัพท์มันอยู่ยังไงมันก็อยู่อย่างนั้นไม่ใช่ว่าเราจำไม่ได้แล้วภาษามันจะมาเปลี่ยนตามเราให้เราจำได้ไม่ใช่ภาษายังไงมันก็อยู่อย่างนั้นสิ่งที่เราจัดการต้องจัดการให้ได้คือความคิดของตัวเราเองนะคะ ความคิดของตัวเราเองทัศนคติของตัวเราเองแล้วครูแบมบอกเลยว่าคนที่เริ่มแล้วไปจนนี้ได้อะ เป็นคนที่มีทัศนคติที่ถูกต้อง เป็นคนที่มีทัศนคติที่ดีแล้วเดี๋ยววันนี้จะบอกว่าจะทำยังไงเวลาที่แบบ คุณเริ่ม เริ่มสมมติเริ่มแล้วเริ่มฝึกสมมติว่าเริ่มฝึกด้วยตัวเองอาจจะเข้าไปดูในไลฟ์ครูหรืออะไรก็ได้ คุณจะเจออะไรข้อแรกที่ครูบอกไปคุณจะฟังไม่รู้เรื่อง ฟังไม่รู้เรื่อง ทำไง คุณจำคำครูแบมไว้นะคะคำนี้สำคัญมากเป็นคีย์สำคัญที่คุณจะเก่งภาษาอังกฤษได้หรือเก่งไม่ได้มีคำเดียวคือคำว่าไม่เป็นไร คุณจำคำนี้ไว้ให้ขึ้นใจเลยนะคือคำว่าไม่เป็นไร และคำที่คุณต้องโยนทิ้งออกไปคือคำว่าทำไม คนที่ ฝึก เรียน พยายามแทบตาย แต่มีแต่คำว่าทำไมอยู่ในหัว ไม่เคยประสบความสำเร็จนะครูแบมบอกเลยเฮ้ยทำไมฟังไม่ออก ทำไมจำศัพท์ไม่ได้อะทำไมแบบอันนี้มันทำไมอะทำไม ทำไมคำว่าทำไมนี่คือเป็นเชือกมัดตัวเองอะ เป็นเชือกมัดตัวเอง ถ้าเทียบกับการปีนเขาเทียบกับการปีนเขาคนที่อยู่ ตีนเขาและกำลังจะขึ้นไปอยู่บนเขา ไปอยู่จุดสูงสุดนะคะถ้าระหว่างทางอ่ะเก็บแต่คำว่าทำไมทำไมทำไมมันเมื่อยจังทำไมเหงื่อออกทำไมทำไมทำไมมันเหมือนกับคุณเอาก้อนหินน่ะมาใส่กระเป๋าทีละก้อนทีละก้อนทีละก้อนแล้วมันก็รู้สึกหนักไปหมดเลย คุณจะรู้สึกจากวันที่เริ่มอ่ะคุณจะรู้สึกหนักขึ้นเรื่อยๆหนักขึ้นเรื่อยๆหนักขึ้นเรื่อยๆทำไม เจออะไรก็แบบทำไมทำไมมันอย่างนั้นทำไมมันอย่างนี้ทำไมมันอย่างนั้นทุกครั้งที่ถามตัวเองว่าทำไมคือการหยิบหินขึ้นมาใส่กระเป๋าของตัวเองแล้วทำให้ตัวเองหนักขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ไปถึงจุด ยอดเขาได้ยากขึ้นเรื่อยๆนะคะ แต่ถ้าคุณเปลี่ยนจากคำว่าทำไมเป็นไม่เป็นไร สมมติเรามีสัมภาระมาประมาณหนึ่งที่อยู่ใน กระเป๋า และเราจะปีนขึ้นไปบนยอดเขา เดินไปสักพักนึงแล้วรู้สึกเมื่อย แต่เรา กลับบอกตัวเองว่าไม่เป็นไร โยนอันนี้ทิ้งไป โยนสัมภาระไปหนึ่งชิ้น เหมือนเอาหยิบหินออกไปก้อนหนึ่งเบาขึ้น เดินขึ้นไปโอ้ยเหงื่อเต็มตัวเลยว่ะเหนียวตัวไปหมดเลย บอกตัวเองว่าไม่เป็นไร เหมือนโยนของออกไปอีกทำให้ตัวเราเบาขึ้น ขึ้นไปง่ายกว่า ไปถึงยอดเขาง่ายกว่า นะคะ สำคัญมากนะเรื่องนี้ ถ้าคุณไม่รู้ ต่อให้คุณมีความมุ่งมั่น คุณมีความพยายามขนาดไหน ในระหว่างทางที่คุณจะไปจนถึงจุดสิ้นสุดอะ มันจะมี สิ่งที่อยู่ในหัวตัวเอง หรือสิ่งที่เรียกว่าทัศนคติเนี่ยแหละ ที่ทำให้เราไปไม่ถึง ไม่ใช่ความยากของภาษา ไม่ใช่อะไรทั้งสิ้นเลย เป็นที่ตัวเราเอง เพราะฉะนั้นวันนี้ที่จะมาบอกคือโยนคำว่าทำไมออกไป ไม่มีประโยชน์อะไรกับเรา เปลี่ยนเป็นคำว่าไม่เป็นไร ถ้าคุณฝึกตัวเองให้คิดกับทุกอย่างเวลาที่คุณเจอสิ่งที่มันไม่ได้ดั่งใจเราอะเอาพูดง่ายๆนะ สิ่งที่คุณจะเจออะมันไม่ใช่อุปสรรคอะไรหรอก แต่มันเป็นสิ่งที่มันไม่ได้ดั่งใจเรา ฟังไม่ออกก็ไม่ได้ดั่งใจไง ไม่ได้ดั่งใจ จำไม่ได้เว้ย ก็คือไม่ได้ดั่งใจไง เฮ้ยไม่เข้าใจเลยอันเนี้ยต้องก็ไม่ได้อย่างใจไง แต่ถ้า ยอมที่จะทำความเข้าใจว่าก็เราเพิ่งแบบเริ่มอ่ะ คือลดลงมาหน่อย เราเพิ่งเริ่มว่ะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ไม่ต้องดั่งใจเราก็ได้ ไม่เป็นไร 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 แต่ถ้าทุกอย่างต้องดั่งใจเราทุกอย่างคุณจะอืดมากเพราะคุณเอาหินเข้ามาใส่ในตัวแล้วทำให้ตัวคุณหนัก แล้วก็ไปไหนไม่ได้สักทีหนึ่ง อันนี้ครูแบมพูดจริงๆนะคะ เห็นภาพไหมสิ่งที่ครู พยายามบอกพยายามสอนในวันนี้อะค่ะ ทุกคนเข้าใจในสิ่งที่ครูบอกใช่ไหมคะ เพราะหลายครั้งเลยที่ เรารู้สึกว่า เฮ้ยคุณมาแล้วคุณมาแล้วอ่ะมาแล้วคือแบบขึ้นมาได้แล้วแบบ มันดีขึ้นมาแล้วอ่ะแต่ มันติดอยู่ติดอะไรทำไมไม่ไปต่อติดอะไรทำไมไม่ไปต่อ ติดอะไรคนอื่นไม่มีใครติดเลยทำไมเราติดอะไรอย่างเงี้ยหมายถึงว่า สมมุติง่ายๆแล้วกันอย่าง คอร์ส Super Easy อ่ะที่ครูแบมสอน15คอร์สอ่ะที่จะต้องแบบเข้าใจเรื่อง กริยาสามช่องอ่ะ กริยาสามช่องอ่ะ ทำไม ครั้งมันมี15ครั้งอะทำไมครั้งแรกเนี่ยโอ้โหแบบ คนมุ่งมั่นคนตั้งใจ พอครั้งที่2ครั้งที่3เริ่มลดลงไปเริ่มลดลงไปถ้าไปไม่ถึง15ครั้งอะครูแบมไม่เห็นทางเลยว่ายูจะเก็ตยูจะเข้าใจภาษาได้ยังไง และอะไรที่มันทำให้เราไปไม่ถึง15ครั้ง ความคิดเราเอง เพราะมันมีคนที่ไปถึง15ครั้ง มันมี แต่ทำไมเราไปไม่ถึงสักที อันนี้ต้องฝากไว้ให้คิดนะคะลองคิดให้ตกลองคิดให้ตก การ train ตัวเองแบบนี้ train ตัวเองให้ ไม่เป็นไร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  โหมันจะทำให้ชีวิตคุณ flow ขึ้นเยอะมันทำให้ชีวิตคุณเบาขึ้นเยอะแล้วคุณจะไปตรงไหนก็ได้คุณจะอยู่จุดไหนก็ได้คุณอยากจะทำอะไรก็สำเร็จไปหมดด้วยคำว่าไม่เป็นไรแค่นี้เองอะง่ายมากๆจริงๆแล้วมันง่ายมากนะคะแต่มันยากตรงที่ อันนี้มันต้องเหมือนเป็นการเปลี่ยนนิสัยอะเปลี่ยนความคิดคือเปลี่ยนนิสัยเลยแหละ ถ้าคุณ train ตัวเองให้มีนิสัยไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรแทนที่จะทำไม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  คุณสบาย สบายเลยนะคะนี่พูดจริงๆ ขออ่านคอมเมนต์หน่อย เนี่ยแหละอยากจะมาบอกเพราะว่า บทเรียนดีๆบางทีให้ไปอ่ะ แต่ทุกคนได้รับไม่เท่ากัน ทำไม่ได้รับไม่เท่ากัน แล้วครูแบม อยากจะบอกตรงเนี้ยอยากจะปลดตรงเนี้ยให้ว่าแบบเนี่ยที่อยู่ไม่ได้เท่าเพื่อนเพราะตรงนี้นะตรงนี้นะ ตรงนี้นะไม่มีอะไรเลยแค่กลับไปทำความเข้าใจว่าอย่างตอนนี้ถ้าเกิดใครที่รู้สึกว่าเอ้ยเคยเริ่มฝึกมาแล้วแล้ว มันจริงหรือเปล่าว่าที่เราอยู่ดีๆเราก็แบบหยุดฝึกไปแล้วเราก็ไม่ได้สักทีแล้วเราก็ต้องกลับไปสตาร์ทใหม่ทุกครั้งอ่ะเป็นเพราะอะไร ใช่ความคิดของเราเองหรือเปล่า ครูมีคอร์ส grammar ไหมครับ เอาไปทำอะไรอะ grammar มีแต่คอร์สสอนสร้างประโยคอะ grammar เอาไปทำอะไรหรอ ได้ศัพท์แต่ grammar ไม่ได้เลยครับ แม่คุณไม่ได้อยากรู้ grammar หรอกคุณอยากรู้ว่าต้อง แต่งประโยคยังไงเพราะฉะนั้นเราไม่พูดถึง grammar แล้วนะเพราะว่า grammar ไม่เรียนไปทำไม คุณต้องการรู้ประโยค เพื่อสื่อสารได้คุณไม่ได้ต้องการรู้ grammar ถูกไหม <laughs> พื้นน้อยก็ค่อยหัดไปถูกต้องจำไว้นะคะ คุณต้องเจอเป็นเรื่องปกตินะคะ คุณต้องเจอ6เรื่อง คุณต้องเจอฟังไม่ออก พูดไม่ออกพูดไม่ได้ ไม่รู้ศัพท์ จำไม่ได้ แต่งประโยคไม่เป็น ไหนจะไวยากรณ์อีก6อย่างเนี้ยคุณต้องเจอ เป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องปกติ เหมือนตัดสินใจจะวิ่งอ่ะต้องเจอเหงื่อแต่เหงื่อไม่ใช่อุปสรรค เหงื่อเป็นเรื่องปกติที่คนวิ่งต้องเจอ เหมือนกันตัดสินใจจะเก่งภาษาอังกฤษอยากพูดได้อยากสื่อสารได้6อย่างนี้ต้องเจอเป็นเรื่องปกติค่ะเป็นเรื่องปกติ ไม่ใช่ปัญหาเป็นเรื่องธรรมดา ผ่านมันไปให้ได้โดยการที่ไม่เป็นไร สิ่งเดียวที่จะทำให้คุณผ่านไปได้ก็คือการอยู่กับมันให้นานที่สุดแล้วก็ค่อยๆศึกษาไปหาคนถามไปค่อยๆฝึกค่อยๆเรียนรู้ไปอยู่กับมันให้นานแล้วคุณก็จะผ่านมันไปได้เองทั้ง6เรื่องนี้เลยนะคะ สร้างประโยคให้เป็นมีคอร์ส So Easy ค่ะคอร์ส So Easy เป็นคอร์สพื้นฐานเลยเป็นคอร์สที่แบบ อยากสื่อสารได้อยู่ต้องทำให้ได้อะ ตั้งคำถามให้เป็นตอบคำตอบให้ได้เล่าเรื่องสั้นๆให้ได้ ได้แล้วค่อยไปขยายผลต่อเอาไปฝึกพูดเอาไปทำอะไรต่อเอาไปแต่ว่า So Easy จะเป็นตัวที่ทำให้คุณเริ่มสื่อสารได้นะคะ ประสบปัญหาเรียนไม่ทันเนื่องจากลง2คอร์สพร้อมกัน อ๋อไม่ใช่ปัญหาค่ะ เราก็ manage คอร์สนึงเก็บไว้เรียนย้อนหลังคอร์สนึงเรียนไปอะไรอย่างเงี้ยได้หมดอ่ะ เพราะว่า คอร์สมันทำมาให้เราให้คนที่ไม่มีเวลาก็เรียนได้อะค่ะไม่ใช่ปัญหาเราก็แค่ manage เอาแค่ manage เหมือนมีนักเรียนจากคอร์ส Now I Know Now I Know ครูแบมเป็นไลฟ์ใช่ไหมคะ มีคนที่เขารู้อยู่แล้วว่าเป็นไลฟ์เวลาเนี้ย 2 ทุ่มแล้วเขาเรียนไม่ได้เพราะว่าเขาทำงานช่วงกลางคืน เขารู้ตัวอยู่แล้วว่าเขาเรียนไม่ได้แต่เขาลงเรียนแล้วเขาก็เหมือนกับ manage ตัวเองว่าเขาเรียนตอนกลางวันแทนครูสอน 2 ทุ่มไม่เป็นไรเรียนกลางวันแทนก็คือเรียนย้อนหลัง เอ๊ะน่าจะเห็นในคอมเมนต์เนาะที่เขาบอกว่า เขาก็คือเหมือน ก็จัดการตัวเองค่ะเรียนย้อนหลังแล้วก็จินตนาการเหมือนไลฟ์มันก็คือเหมือนนั่งดูสดอะค่ะเหมือนครูพูดกับนักเรียนเขาก็ทำไปตามที่ครูสอนอะไรเงี้ยคือ manage ตัวเองได้นะคะไม่เป็นปัญหา ภาษาอังกฤษไม่ได้ยาก ภาษาอังกฤษไม่ได้ยาก แต่แค่มันเป็นภูเขาที่สูงคุณนึกออกไหม มันเป็นภูเขาสูงอะ สูงที่แบบ คือเราอยากขึ้นไปตรงนั้นน่ะมันก็ต้องค่อยๆปีนขึ้นไปอะ แต่ใจเราอะ เวลาเราอยากได้อะไรสูงๆอะ เราจะชอบคิด เราอยากใช้กำลังใช้แรงใช้เวลาเหมือนปีนภูเขาแค่เนี้ย แค่เนินเขาหน้าบ้านเราอะแค่เนินเขาแบบในสนาม หมู่บ้านนะ สนามหมู่บ้านเนินแค่เนี้ย แต่จริงๆภาษาอังกฤษมันคือสูงมันคือแบบเป็นภูเขาที่สูงอะถ้าคุณอยากจะแบบสื่อสารได้คุณนึกภาพออกใช่ป่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราจะขึ้นไปบนภูเขาสูงเหมือนคุณอยากขึ้นไปภูกระดึงอย่างเงี้ยคุณก็ต้องเข้าใจว่ามันคือภูกระดึง มันไม่ใช่เนินเขาหน้าบ้านเรามันคือภูกระดึง สิ่งที่คุณต้องทำคุณต้องทำอะไรบ้างคุณก็ต้องเตรียมตัวคุณต้องรู้ว่าการปีนขึ้นไปภูกระดึงใช้เวลา5ชั่วโมงไม่ใช่ใช้เวลา5นาที คุณจะมาบอกว่าแบบ เนี่ยหนูอยากขึ้นภูกระดึงหนูต้องขึ้นภูกระดึงแล้วค่ะคุณแต่หนูมีเวลาแค่5นาทีทำยังไงดีคะ ตลกเป็นไปไม่ได้อยู่นะคะฉะนั้นคุณ มองตัวเองให้ออกว่าตอนนี้เราอยู่จุดไหนแล้วเราต้องการจุดไหนแล้วทำความเข้าใจว่า ระยะทางอ่ะมันต้องใช้เวลานานเท่าไหร่แล้วใช้แรงเท่าไหร่ใช้ความ มุ่งมั่นเท่าไหร่และต้องเจออะไรบ้างภูกระดึงไม่เหมือนภูเขาหน้าบ้านภูเขาหน้าบ้านเดินตึกตึกตึกถึงอ่ะเนินเขาหน้าบ้านเดินตึกตึกถึงภูกระดึงต้องใช้อะไรบ้างต้องใช้แรงต้องใช้ความ ขยันต้องใช้ความเมื่อยความล้าขึ้นไปก็แบบหมดแรงแล้วแต่คุ้มขึ้นไปได้แล้วคุ้มอย่างเงี้ย อยากดูครูแชร์ อยากทำอีกเหมือนกันแต่ไม่ได้ดูแล้วไงเลยไม่ได้แชร์ <laughs> ไม่ได้ดูหนังไม่มีเวลาแล้ว อีกเรื่องนึงคือหนังเรื่อง Maleficent ภาค2อ่ะเหมาะกับคนที่กำลังแบบ เริ่มฝึกภาษาอังกฤษเนี่ยมีคนแบบครูแบมได้ message เยอะมากเลยนะเรื่อง Maleficent เนี่ยว่า เฮ้ยทำไมฟังรู้เรื่องขึ้นอ่ะนักเรียนหลายคนเลยส่ง feedback มาให้เดี๋ยว เราลงให้ดูในเพจยังไม่แน่ใจแนะนำนะใครที่กำลังฝึกภาษาอยู่อ่ะ หรือลงคอร์สออนไลน์ไว้ แล้ว you อยาก test ตัวเองว่าเฮ้ย you จะฟังรู้เรื่องไหมหรือแบบ Maleficent ภาค2ได้เลย คุณทศพลพูดถูกแหละเราฟังรู้เรื่องเป็นเพราะเราปรับสำเนียงตัวเองถูกต้องใช่เลยค่ะ สำหรับนักเรียนอันนี้นักเรียนออนไลน์โดยเฉพาะนะคะอย่างคนที่เรียน หลายๆคอร์สนะคะสมมุติว่าเราลงเรียนไว้หลายๆคอร์สเนี่ย คือคอร์สของครูแบมแต่ละคอร์สมันวัตถุประสงค์ไม่เหมือนกัน การที่สมมติอย่างเงี้ยของคุณขวัญเจี๊ยบใช่ไหมสมมติว่าบอกว่าลงไว้4คอร์สมันไม่ใช่ว่า4คอร์สคือว่าเหมือนกันหมดอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะแต่ละคอร์สจะมีวัตถุประสงค์แต่ละคอร์สไม่เหมือนกัน ฉะนั้นการฝึกการดีไซน์แต่ละคอร์สก็จะไม่เหมือนกันไม่เหมือนกันเลย นะคะมัน การสอนของครูจะไม่เหมือนที่เราเคยเจอในโรงเรียนหรืออะไรที่แบบ มันเป็น pattern แบบที่เราคิดว่ามันต้องเป็น pattern อะไรเงี้ยแต่ของครูอะดีไซน์แต่ละอันจะไม่เหมือนกัน เทียบง่ายๆเหมือนรถแต่ละประเภทอะค่ะ รถมาอยากขี่แบบ อยากผลิตรถแบบขี่ง่ายๆแบบใช้เวลาเร็วๆซอกแซกได้ก็มอเตอร์ไซค์ อยากได้รถหรูก็รถสปอร์ตอยากขนคนได้เยอะๆก็รถตู้อะไรเงี้ยของครูก็จะเหมือนแบบแต่ละคอร์สก็จะแตกต่างตามวัตถุประสงค์แบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย จริงๆเวลาที่หลายๆคนเลือกลงคอร์สของครูอะครูแบมอยากให้ดูวัตถุประสงค์เป็นหลักไม่ใช่เรื่องของราคาหลายคนอะพอเจอราคาอันนี้ราคาถูกราคาถูกแต่ว่า ไม่เข้าใจวัตถุประสงค์ของคอร์สของครูอะแล้วเรียนไปแล้วมันจะไม่ happy แต่ถ้าคนที่เข้าใจวัตถุประสงค์จริงๆว่าเฮ้ยเราทำคอร์สนี้เพื่ออะไร เราทำคอร์สนี้เพื่ออะไรเรากำลังเรียนเรื่องอะไรอยู่เรา วัตถุประสงค์ที่ถ้าจบคอร์สนี้เราได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เวลาที่คุณเรียนคุณจะมีความสุขเมื่อคุณรู้วัตถุประสงค์ว่าตอนนี้เรียนอยู่แล้วมันกำลังทำอะไรอยู่คุณจะมีความสุขคุณจะ enjoy แล้วพอจบไปนี่คุณจะได้แบบเหมือนจ่ายพันได้หมื่นจ่ายพันได้แสนแบบนี้ค่ะแต่ถ้าเริ่มจากการไม่รู้วัตถุประสงค์แล้วเลือกที่ราคาเป็นหลักอะ มันไม่เคย work เลยอันนี้ครูแบมบอกเลย เหมือนแบบ เฮ้ยซื้อมอไซค์เพราะว่ามอไซค์มันถูกแต่จริงๆตัวเองอยากจะขนคนทั้งบ้านไปเที่ยวแต่คุณเลือกซื้อมอเตอร์ไซค์ แล้วก็สุดท้ายกลายเป็นว่าเฮ้ยรถมันไม่ดีเลยว่ะมันขนคนทั้งบ้านฉันไม่ได้ มันไม่ใช่เป็นเพราะรถไม่ดีแต่ว่ามันคนละวัตถุประสงค์กันแบบนี้อะแต่ทีเนี้ยสมมุติว่าอย่างใครที่ซื้อไว้หลายๆคอร์สอย่างเงี้ยนะคะ เป็นปกติค่ะถ้าเราจะเรียนไม่ทัน เป็นปกติเราจะเรียนไม่ทันเราสามารถ manage ตัวเองได้ ที่จะแบบเฮ้ยเอาอันนี้ก่อนไว้เพราะว่าอันนี้เป็นไลฟ์อยากไลฟ์แบบเดี๋ยวพักอันนี้ไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวพออันนี้จบแล้วค่อยไปเรียนอันนี้นี้อะไรแบบนี้นะคะก็ manage ได้เลย แต่งประโยคเล่าเรื่องแต่งประโยคเล่าเรื่องจะเป็นคอร์ส So Easy ค่ะ So Easy อย่างเดียวเลยอะแต่งประโยคแล้วก็เล่าเรื่อง So Easy เนี่ยจะสอนตั้งแต่แต่งประโยคคำถามแล้วคุณสามารถสร้างประโยคคำถามเป็นได้ตั้งแต่วันแรกที่เรียนเลยค่ะวันแรกที่เรียนคุณจะเคลียร์เรื่องคำถามทั้งหมดเลย แล้วก็ จริงๆการเรื่องของการตั้งประโยคคำถามมันก็คือเรื่องของการ tense นั่นแหละแต่ครูแบมจะสอน tense แบบของครูอ่ะไม่ใช่แบบที่เคยเรียนมานะคะ เดี๋ยวครูแบมลองตัดตัวอย่างวิธีการอธิบาย tense มาให้ดูดีกว่า เดี๋ยว ประมาณพรุ่งนี้เดี๋ยวครูแบมเอามาลงในเพจให้ว่า อย่างหลายๆคนอ่ะจะส่งเข้ามาถามว่าอยากเรียน grammar อยากเรียน tense แต่ว่าวิธีการของครูจะเป็นอีกแบบนึงเดี๋ยวครูแบมลองมาให้ดูตัวอย่างแล้วกัน แล้วก็ So Easy ตอนนี้ มันมีการให้แต่งเรื่อง อีกแต่งเรื่องสั้นๆแบบฝึกแต่งเรื่องสั้นๆทุกวันทุกวันทุกวันเป็นเวลาประมาณ10กว่าวันนะคะ เรียน Move Your Mouth แล้วและจบแล้วและ Now I Know โอเคงั้นเรียน So Easy ได้ค่ะเรียน So Easy ได้ So Easy จะช่วยคอร์ส Now I Know ได้ด้วยนะคะ โอเคครูแบมคิดว่าต้องไปแล้วเพราะว่าเดี๋ยวต้อง ไป สอนคอร์ส So Easy คอร์ส So Easy ต่อตอนทุ่มครึ่งนะคะโอเคงั้นวันนี้ฝากไว้แค่นี้นะคะ So Easy ยังลงทันค่ะตอนนี้เปิดรุ่น33เปิดถึงวันที่6พฤศจิกา รับถึง6พฤศจิกาค่ะแล้วก็เรียน8พฤศจิกาถึงประมาณวันที่20ธันวาหรือ20กว่าๆประมาณนี้ค่ะก็คือสิ้นปีนี้เป็นรุ่นสุดท้ายแล้วของ So Easy ถ้า เป็นไปได้อยากให้ลงภายในปีนี้เพราะว่าปีหน้ามันจะมีคอร์สที่เน้นฝึกถ้ามีพื้นเรื่องของประโยคไปปีหน้าสบายนะคะ ลง3คอร์สครูแบมขับได้ฟังได้ตัวอย่างประโยคได้คำศัพท์ ของคุณภัทรวดีคุณภัทรวดีอันนี้คือเป้าหมายที่คุณภัทรวดีเขียนมาคือใช่เลย 100% แบบที่ครูดีไซน์เป็นวัตถุประสงค์เลยค่ะครูแบมคลับคือฟังตัวอย่างประโยคศัพท์คือโหลดเข้าหัว เวลาที่เราโหลดเข้าหัวเราไม่ต้องใช้เวลานานเนาะครูแบมขับก็แบบวันละ1นาทีพอ1นาที1นาที1นาที แต่พอ talk to me หัดพูดออกเสียงก็จะต้องเป็นการเอาออกเอาออกเอาออกมันก็ใช้เวลานานหน่อยเราต้องทำการบ้านถูกต้อง ส่วน now I know ให้หัดคิดเป็นภาษาอังกฤษเพราะฉะนั้น now I know จะหนักหน่อยเพราะว่าต้องคิดต้องคิดต้องคิดเพราะฉะนั้น now I know เนี่ยเน้นคิดมันจะไม่ คิดเองมันต้องผิดแน่นอนมันก็จะผิดบ้างอะไรบ้างแล้วก็ฟังครูเฉลยไปก็จะเน้นจำประโยคได้ ที่คุณพระวดีกำลังฝึกอยู่อะค่ะ คือ complete เลยแหละ ถ้าเราฝึกจนจบจนครบมันก็ทำให้เราภาษาดีขึ้น ส่วน Audio Babble หัดฟัง Audio Babble จริงๆ หลักๆอะนอกจากฟังแล้วหลักๆ จริงๆ ครูอยากให้เรื่องคำศัพท์กับประโยคและเห็นภาษาของฝรั่งจริงๆอะค่ะ ของ audio หัวใจหลักของ Audio Babble นะคะ แต่ละรุ่นเนื้อหาเหมือนกันไหมคะ ถ้าชื่อคอร์สเดียวกันเหมือนกันค่ะ อย่างเช่น สมมุติว่าชื่อ Talk to Me รุ่น 1 รุ่น 2 รุ่น 3 รุ่น 4 คือคอร์สเดียวกันหมดเลย แต่ว่าเปิดเป็นรุ่นรุ่นเพื่อจะได้มีนักเรียนที่ไม่เคยเรียนได้มีโอกาสเรียน แต่ตอนนี้ยกเว้น Now I Know ที่ ไม่คิดว่าอาจจะไม่เปิดรุ่นอื่นๆแล้ว เพราะว่ามันเป็นไลฟ์มันเป็นไลฟ์แล้วก็ถ้าเปิดอีกก็คงจะเป็นเนื้อหาใหม่อะไรแบบนี้ค่ะ ยกเว้น Now I Know อะค่ะ คนไม่มีพื้นเรียนอะไร จริงๆ ถ้าไม่มีพื้นเลยนะคะ ครูแบมอยากให้เรียน ฟรีก่อนก็คือ Super Easy Free Class Super Easy Free Class เนี่ยให้เข้าไปเรียนที่ YouTube ช่อง KruBam English นะคะ KruBam English ใน playlist ชื่อว่า Super Easy อะค่ะ มันจะมี 15 ครั้ง แล้วหลังจากนั้นสมมุติว่าเราจบ Super Easy หรือว่าเรารู้สึกว่ามันไม่ได้ยากมันพอเข้าใจภาษาอังกฤษ ถ้าอยากลงเรียนเป็นคอร์สครูแบมแนะนำชื่อ So Easy ค่ะ เรียน So Easy ต่อนะคะ ร้านหนังสือมีไหมคะ ร้านหนังสือไม่มีค่ะ ของครูแบมเป็นออนไลน์ทั้งหมดเลย ออนไลน์คือเรียนผ่าน Facebook ตอนนี้เราเรียนผ่าน Facebook ทั้งหมดเลยอะค่ะ สมมติว่านักเรียนอยากรู้เรื่องคอร์สหรือเรื่อง audio ค่ะ นักเรียนถามมาในเพจได้เลยนะคะ เดี๋ยวทีมงานครูแบมให้ข้อมูล Talk to me ต่างกับ Move Your Mouth อย่างไร Move Your Mouth ง่ายกว่าเยอะ Move Your Mouth คือ move อย่างเดียวเลยค่ะ move อย่างเดียว ขยับปากอย่างเดียวเลย พูดตามครู พูดตามครูให้คล่อง ให้คล่อง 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 แล้วก็รับประโยคไปแบบที่ครูอธิบายแบบไม่ต้องคิดอะไรเองอะค่ะ move อย่างเดียว 90 วัน move ส่งเสียง move ส่งเสียง move ส่งเสียง ส่วน talk to me เนี่ยคำว่า talk to me คือมาคุยกับฉัน แปลว่า talk to me คุณจะได้เรียนเรื่องของ สถานการณ์ด้วย สถานการณ์ที่จะต้องใช้ เรื่องของความเข้าใจประโยคในระดับหนึ่งอะค่ะ ต้องมีเหมือนเป็น conversation อะ talk to me เน้น conversation อะพูดง่ายๆ conversation มีการให้ฝึกแบบโต้ตอบ มีให้ฝึกเห็นสถานการณ์ฝึกโต้ตอบ แต่สุดท้ายก็ยังต้องพูดทั้งสองคอร์สมีพูดและปรับออกเสียงเหมือนกัน แต่ talk to me จะลึกกว่าตรงที่เป็น conver ตามสถานการณ์ แต่ move your mouth เป็นเหมือนพูดตามอย่างเดียว พูดตามอย่างเดียวเพื่อปรับการออกเสียงแบบนี้ค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่นะคะ ย้ำอีกทีนะคะ พรุ่งนี้ไม่มีไลฟ์นะคะ2 ทุ่มวันอาทิตย์นี้งด แต่เราจะเจอกันวัน อังคาร2 ทุ่มตรง เดี๋ยวครูแบมแจ้งทางเพจแล้วก็ทาง Line อีกทีหนึ่งนะคะ โอเค see you next time. Bye.